ไฟที่ผ่านกับทาเครุเขาได้ 17 ล้านบาท เขาไม่เคยถามของเงินมากกว่าเพิ่มได้ไหม
จุดหนึ่งที่มันทำให้ fulfill เราก็คือเรื่องของการที่เราทำธุรกิจแล้วมันสามารถเปลี่ยนนักมวยคนหนึ่งจากนักมวยที่ยากจน ให้เขาหนีความจนได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลย รถถัง
ตอนเข้ามาใน ONE 6-7 ปีก่อน เขาได้เงินเดือนเงินชก 400,000 บาท ในโซเชียลเขาแค่มี 13,000 คน แค่นั้นเอง แต่แพลตฟอร์มของ ONE ใหญ่มาก และสไตล์ของรถถังมัน entertain มาก เขาแบบเล่น ๆ แบบสู้แล้วใจสู้แล้วใจแบบไฟที่ผ่านกับทาเครุเขาได้ 17 ล้านบาท เขาทำดี ผมเป็น boss ผมต้องทำดีด้วย เขาไม่เคยถามของเงินมากกว่าเพิ่มได้ไหมรู้อะไร ไม่มีใคร แต่ผมตัดสินใจตัวเอง ผมอยากช่วยคนยากจน ผมต้องช่วยคนแบบคำที่คุณแม่บอก ผมต้องจริงใจซื่อสัตย์ตัวเองทำไมทุกนักมวยทั่วประเทศประเทศไทย แต่ทั่วโลกเขาอยากเข้าในชกใน ONE ทำไม เขารู้บอสใหญ่เป็นคนที่จริงใจ
และให้ค่าตอบแทนอย่างสมเหตุสมผลไม่เอาเปรียบใคร
ไม่เอาเปรียบใคร ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ดูถูกใคร ผมเคยเป็นคนจน